ครับ วันนี้สามเณรจากวัดสระเกศนะครับ มาขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามมาก ก็มีพระพี่เลี้ยงเป็นผู้นำ ลูกเณรมากันกี่องค์ครับ ทั้งหมด ทั้งหมด ทั้งหมดกี่องค์ ทั้งพระทั้งเณร ครับผม ครับ ก็เป็นประเพณีของพี่น้องชาวไทยนะครับ ที่มีความศรัทธาในศาสนา ช่วงภาคฤดูร้อนนี้โรงเรียนจะปิดเทอมประมาณ 2 เดือน เด็กๆผู้ชายนะฮะ ก็เลยจะบวชเพื่อที่จะบวชไปด้วยเรียนไปด้วยนะครับ ก็นะฮะ มีพระพี่เลี้ยงนะครับ เป็นผู้นำ กราบนมัสการครับอาจารย์ ครับ อาจารย์ ผมอยู่พรรคไทยก้าวหน้าอาจารย์ หมายเลข 55 นะครับอาจารย์ ครับ เป็นคนนำหน้านี่แหละครับ ครับ ผมขอฝากภาพนี้ให้กับ FC ทุกท่านนะครับ ลูกเณรดูได้ใน YouTube นะครับ คนไทยต้องตื่นรู้นะครับ
สี่กล่อง
ครับ ครับ ก็ขอเก็บอีกนิดหนึ่งนะครับ มาส่วนนี้ก็เป็นญาติโยมที่ทำบุญนะครับ ครับ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ